ยุงเป็นหนึ่งในพาหะนำโรคร้ายมาสู่มนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก โรคมาลาเรีย โรคเท้าช้าง และโรคร้ายอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถือได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ในด้านสาธารณสุขของเกือบทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศแถบร้อนชื้น เช่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกา และอเมริกาใต้เป็นต้น และนอกจากยุงจะเป็นพาหะนำโรคร้ายต่างๆมาสู่มนุษย์แล้วนั้น ยุงยังสร้างความรำคาญใจให้กับเราอีกด้วย ทุกวันนี้เราต่างหาวิธีต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงเข้ามารบกวนเราในบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นยาจุดกันยุง ตะไคร้หอม สเปรย์กำจัดยุง มุ้งกลางนอน หรือมุ้งลวดเอง อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถป้องกันยุงไม่ให้เข้ามาในบ้าน หรือตัวอาคารได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้ บริษัทไทยประสิทธิ์เท็กซ์ไทล์จำกัด จึงได้ร่วมกับคณะที่ปรึกษาทางวิชาการ คิดค้นและพัฒนา มุ้งกำจัดยุงมอสนอก ที่ใช้สำหรับประตูและหน้าต่างขึ้นมา โดยได้ผ่านการทดสอบและรับรองจากสถาบันวิจัยหลักของประเทศแล้ว ซึ่งสามารถทนทานต่อการซักล้างได้มากกว่า สิบห้า ครั้ง โดยคุณสมบัติพิเศษที่สามารถกำจัดยุงได้ จึงช่วยลดโอกาสที่ยุงจะเข้ามาในตัวอาคารได้ดีกว่ามุ้งลวดทั่วไป ทำให้เราปลอดภัยจากโรคร้ายที่มียุงเป็นพาหะ และไม่เสี่ยงต่ออันตรายของสารเคมีที่อาจตกค้างจากสเปรย์กำจัดยุง รวมทั้งไม่จำกัดพื้นที่ที่ปลอดยุงในที่อยู่อาศัยอีกด้วย มุ้งกำจัดยุงมอสนอกผลิตจากเส้นใยพลาสติก เอช ดี พี อี จากบริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัด เคลือบโดยสารเดลต้าเมทรินที่ออกฤทธิ์ทำลายประสาทของยุง ทำให้ช็อกในเวลาไม่กี่นาทีและตายในที่สุด โดยสารเดลต้าเมทรินนี้เป็นสารสังเคราะห์ที่เลียนแบบจากสารสกัดจากธรรมชาติ และเป็นสารที่ได้ผ่านการทดสอบจากหน่วยงานขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช แล้วว่า มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงที่เป็นพาหะนำโรค และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ คุณจึงมั่นใจได้ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อทุกคนในครอบครัว รวมถึงสัตว์เลี้ยงของคุณอย่างแน่นอน จากมุ้งลวดธรรมดามาเป็นมุ้งกำจัดยุงมอสนอก ก็เสมือนการทิ้งภัยร้ายไว้นอกบ้าน หมดปัญหายุงกวนใจ ป้องกันภัยให้ครอบครัว